สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปชั้น2นะครับ เราจะลงไหนนี่ ลงบันไดเลื่อนเหรอ
อ๋อไอ้ที่วันนั้นไป เรื่องอะไรวะเดี๋ยว
ตอนนี้นักแสดงเรากำลังจะลงนะครับ ระวังศีรษะด้วยนะครับ
หัวนี่
คนละหัวคนละหัว
เจอแล้วเจอแล้ว
เป็นวะ
แต่ว่าอยู่ว่องไหนสาวน้อยว่าอยู่นี่สวยกว่าเลย ตั้งแต่ตาหนูก็มีตุ่มตั้งแต่ตาหนูพี่นิกกี้ตาหนูแบบอะไรก็มีกัดผักก็มี
นี่นักแสดงกำลังจะลงไปพบปะกับ แฟนๆครับพี่น้องครับ ชั้น2
เอาตัวล่งหรอ
ระวังสุดทางเลื่อนนะครับ
ก็จะมาได้บางหนาก็จะได้ออกสอง เที่ยว
เมย์เดี๋ยวเมาผู้เดียวเลย
มีความสุขที่สุดเลย
ฮะเป็นอย่าง
ที่ได้กินป๊อป
ได้กินป๊อปคอร์นฟรี
ข้าวโพดคั่ว
ลงมาแล้วไปเบิ่งดักจ้ะ ป๊าดคนคือถ่าทั้งรางหลายแต่บัดนี้
ครับเดี๋ยวไอ้ต้องล้างมือแล้วล่ะ
นะเป็นอย่าง
ป๊อปคอร์นเปื้อนมือครับ
เอาไว้ก็น้องก็ได้ นั่น เนี่ยป๊อปคอร์นพี่ติดตามครับ เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วขึ้นเวทีเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมถือไว้ให้พี่ตาม
มีกี่ท่าน ดาราเราเตรียมมาประมาณ8ท่านครับ
อยู่กับน้องเด้อ
หาน้ำดื่มอะไรแต่ขวด
น้ำดื่ม ขอน้ำดื่มให้พี่ตุ้มตามหน่อยขวดหนึ่งได้ไหมครับ น้ำเปล่าครับ อยู่ไหนผมให้แม่แล้วนะ ให้แล้ว
ก็ไหนพี่นั่นบอกว่าไว้กับ
อ๋อนี่เหรอ อันนี้ว่าของพี่ดิวไงเอาไปใช้แป๊บนึง
MC ครับเชิญ
น้ำตาให้พี่ตาม
MC สาวสวย
เรียบร้อยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือเดียวกว่าด้วยนะคะ ไหนขอเสียงชาวขอนแก่นหน่อยได้ไหมจ๊ะ ไหนขอเสียงคนที่ดูคายอ้อแล้วสนุกหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห คายอ้อสนุกไหมคะ น่ารักมากๆเลย เมื่อกี้มีใครอยู่ในโรงบ้างคะ โอ้ยเยอะเลย เอาล่ะนะคะวันนี้กับ Major Star Roadshow เมื่อสักครู่เราเซอร์ไพรส์ในโรงภาพยนตร์แล้ววันนี้ อยากจะให้ทุกๆคนเลยที่อยู่บริเวณด้านหน้าโรงภาพยนตร์นะที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์คายอ้อค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
วันนี้เราเข้าฉายแล้วนะ มีรอบ4โมงครึ่งใช่ไหมทีมงานเนี่ยสามารถที่จะจับจองตั๋วแล้วก็ไปชมกันได้เนาะเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะคะที่น่าสนใจมากๆ
มาถ่ายข้างหน้าดีกว่า
และตอนนี้เรามาพร้อมกับนักแสดงจากภาพยนตร์ด้วย อยากเจอหรือยังจ๊ะ ไม่ได้ยินเลยอยากเจอไหมจ๊ะ แต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งนะคะนโยบาย PDPA Policy Privacy ก่อนเนาะวันนี้เราจะมีกล้องนะคะวิดีโอที่พี่ๆเห็นอยู่รวมไปถึงตากล้องเนี่ยที่ถ่ายรูปเพื่อที่จะนำไปโปรโมทในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะขออนุญาตทุกคนไว้ณที่นี้ด้วย และตอนนี้ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงจากภาพยนตร์คายอ้อ ขอเสียงปรบมือให้พี่ออกแบบด้วยจ้า พี่การจ้า
Hello baby Yo
พี่ตูมตามและน้องอุ๋งอิง ยังไม่หมดจริงๆเรามีบอสโจอยู่ไหนคะ
บอสโจบอกครับ ไล่สดอยู่ครับจะเป็นยางจับโทรศัพท์ยางไปใส่บุญลงทีมลงแดนแล้ว บอสโจครับ
เอาล่ะต้องบอกพี่ๆนักแสดงว่าบริเวณด้านหน้าเนี่ยเรามีทั้งคนที่ชมภาพยนตร์คายอ้อแล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็ยังไม่ชม
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่อยากให้ spoil
ครับ
แต่อยากให้
นี่มาแล้วครับ มาแล้วฮะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้บอสโจด้วยนะคะ พี่หมูหยองด้วยค่ะ เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรรับบทเป็นใครกันบ้างเพราะว่ามีอีกหลายคนที่อยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เข้าไปชมอาจจะกดตั๋วแล้วรอบต่อไป เริ่มจากด้านไหนดีเอ่ยด้านนี้ก็ได้ค่ะ
ผมหมูหยองครับเป็นผู้ร่วมสร้างหนังเรื่องนี้ครับเรื่องคายอ้อกับบอสโจครับ
พี่หมูหยองด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ
ค่ะออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะ รับบทเป็นอีแววในภาพยนตร์คายอ้อจ้า
โอ้โห
สวัสดีครับ การทัศนะครับ รับบทเป็นคนที่ป๋าด่าครับ ขอบคุณที่ชื่นชอบในตูดของผม ตูดผมเนียนไหมครับ อะไรครับเนี่ย
ถัดไปค่ะ ให้น้องอุ๋งอิงก่อนก็ได้
สวัสดีค่ะน้องอิงเพชรบ้านแพงค่ะ รับบทเป็นอุงอิงค่ะ
เย้
สวัสดีครับตูมตามยุทธนาครับผมรับบทเป็นผู้จัดการวัดครับ
และชุดขาวของเรา ด้านนั้น
ขอแนะนำน้องใหม่ในวงการ
ได้ค่ะ นี่เป็นเรื่องแรกหรือเปล่าคะน้อง
เรื่องแรกครับ
เรื่องแรก
พี่เมตตาด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีครับเด็กเบิ้งหนังคายอ้อกันยังครับเด็กเอาเบิ้งแล้วไหนคนไหนยังไม่ได้ดูชูมือขึ้นครับ โอ้แสดงว่าเบิ้งแล้ว
อ่า
ดูแล้วประทับใจฉากไหนครับ
บอสอยากให้เขาบอกมันมีคนที่ยังไม่ได้ดูด้วยเฮ้ยบ้า
ไม่มีที่บอกก็คือมีอะไรนะดาบแล้วก็อีเวลคนไม่ได้ดูต้อง
ยังไม่รู้ใช่
ก็ต้องไปดูไง
ใช่
ฝากนะครับ
เขา งงๆอยู่ว่า เอ๊ะทำไมคนพูดฉากนี้กันเยอะจังอ่ะถามนิดนึงได้ไหมคะแบบว่าหลายๆคนที่ผ่านไปผ่านมาพี่ตูมตามก็ได้ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าคายอ้อคืออะไร เพราะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจคำนี้
คายอ้อคือพิธีการในการที่เราเคารพบูชาแบบไหว้ครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าคายอ้อเนี่ยจริงๆแล้วสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในวงการหมอลำเป็นสิ่งที่นำพาให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ยังมีเรื่องของวิธีการต่างๆ ที่เราจะใช้คายอ้อในการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ มีกฎในการเคารพบูชาครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นในคณะหมอลำเนี่ยเมื่อมีกฎในการเคารพบูชาครูบาอาจารย์แล้วมันก็เป็นเหมือนกฎการอยู่ร่วมกันในวงหมอลำในคณะ เมื่อคนหมู่มากมาอยู่ด้วยกันเนาะ
อ่า
เมื่อคนหมู่มากมาอยู่ด้วยกัน มันก็มีต่างๆความคิดต่างๆ อุปนิสัย
โอเค
เมื่อคนหมู่มากอยู่ร่วมกันมันก็จะเกิดเหตุทั้งดีและไม่ดี ซึ่งในคายอ้อเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเล่าถึงวัฒนธรรม
คนหลาย
วิถีชีวิตความเป็นอยู่แล้วก็ศาสตร์ศิลป์ของหมอลำที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วมันเกิด